สื่อการเรียนรู้เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศอาเซียน ถ้าพูดถึงอาเซียน คุณนึกถึงอะไร อาจมีหลายคำตอบแตกต่างกันไป และอีกหลายคนที่ยังไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับอาเซียนกันนะครับ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียน จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมความเข้าใจของทั้ง 10 ประเทศ ซึ่งได้แก่ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม ทุกคนทราบหรือไม่ว่าในปีพุทธศักราช 2558 จะมีการจัดตั้งประชาคมอาเซียน ซึ่งประกอบด้วย 3 เสาหลักที่สำคัญได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอาเซียนมีการพัฒนาเศรษฐกิจให้มีความยั่งยืนได้อย่างไร ในด้านของการค้า อาเซียนมีการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน ASEAN Free Trade Area หรือที่เรียกว่า AFTA เพื่อส่งเสริมให้อาเซียนเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียว โดยมีเป้าหมายเพื่อลดภาษีระหว่างประเทศให้เหลือ 0% และยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเพื่อป้อนสินค้าสู่ตลาดโลกต่อไป ในแต่ละประเทศมีกำลังการผลิตสินค้าที่แตกต่างกันไป บรูไนส่งออกน้ำมันดิบเป็นหลัก กัมพูชาส่งออกสิ่งทอเป็นหลัก อินโดนีเซียส่งออกก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก ลาวส่งออกไม้ซุงเป็นหลัก มาเลเซียส่งออกอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก เมียนมาส่งออกก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก ฟิลิปปินส์ส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก สิงคโปร์ส่งออกผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมเป็นหลัก ไทยส่งออกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นหลัก และเวียดนามส่งออกสิ่งทอเป็นหลัก ซึ่งหากเราเลือกซื้อสินค้าภายในประเทศสมาชิก ก็จะทำให้เราได้สินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก เพราะไม่ต้องเสียภาษีนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเส้นทางการขนส่งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เพื่อสร้างความเชื่อมโยงในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยมีโครงการที่สำคัญได้แก่ โครงการทางรถไฟสายสิงคโปร์คุนหมิง ซึ่งครอบคลุมเส้นทางหลายสาย ผ่านสิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม จีน และเส้นทางสาขาเชื่อมต่อระหว่างไทย เมียนมา และไทย ลาว การขนส่งทางทะเลเป็นรูปแบบการขนส่งที่สำคัญที่สุด อาเซียนได้กำหนดท่าเรือ 47 แห่ง เป็นท่าเรือหลัก และกำหนดเส้นทางการเดินเรือที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาความเชื่อมโยงระหว่างกันในอาเซียน และมีโครงการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านพลังงาน และโครงการอื่นๆอีกมากมาย เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า การพัฒนาเศรษฐกิจการค้าที่มีความยั่งยืนนั้นเป็นอย่างไร ในด้านการท่องเที่ยว เรายังสามารถเดินทางท่องเที่ยว ไปยังประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นหลายประเทศ โดยไม่ต้องเสียค่าวีซ่าเลยล่ะครับ แล้วตอนนี้รู้หรือยังครับ ว่าตนเองอยากประกอบอาชีพอะไรในอนาคต อาเซียนได้มีการกำหนด 8 วิชาชีพ ได้แก่ วิศวกร พยาบาล สถาปนิก ช่างผู้สำรวจ การท่องเที่ยว แพทย์ ทันตแพทย์ และการบัญชี เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายผู้ประกอบวิชาชีพ นั่นหมายความว่าเราสามารถประกอบวิชาชีพทั้ง 8 นี้ ในประเทศใดในภูมิภาคก็ได้นั่นเอง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ระเบียบปฏิบัติภายในเฉพาะของแต่ละประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยเช่นกัน การจัดตั้งประชาคมอาเซียน นอกจากจะทำให้เกิดความเสรีแล้ว เราก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบทางลบ เช่น อาชญากรข้ามชาติ โรคภัยที่ตามมา กฎระเบียบของแต่ละประเทศ รวมถึงเงินลงทุนที่ต้องใช้ในโครงการด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ อาเซียนยังมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศภายนอกภูมิภาค โดยเฉพาะประเทศคู่เจรจาจำนวน 9 ประเทศ กับ 1 องค์กร ได้แก่ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา อินเดีย รัสเซีย และสหภาพยุโรป โดยเรียกประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศกับจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ว่าอาเซียนบวก 3 และเรียกประเทศสมาชิกอาเซียนกับจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อินเดีย และนิวซีแลนด์ ว่าอาเซียนบวก 6 การขยายความเชื่อมโยงนี้ถือได้ว่าเป็นผลดีในด้านเงินทุน และการมีเขตการค้าเสรีที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็สามารถเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนได้ โดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การทำความรู้จักกัน
Selamat siang.
การแลกเปลี่ยนภาษา
Siang. Selamat datang.
เรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนบ้าน เท่านี้เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจอาเซียนให้มีความยั่งยืนแล้วล่ะครับ หากชาวอาเซียนร่วมมือร่วมใจกัน ชุมชนอาเซียนของเราก็จะเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ในอนาคต สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ www.aseansec.org www.mfa.go.th/asean